นี้เลยค่ะจากด้านหน้าของเรานะคะวิธีการขั้นตอนแรกค่ะเราจะนำน้ำตาลปี๊บนะคะมาละลายกับน้ำปลานะคะเพื่อให้ได้เป็นน้ำปรุงก่อนนะคะเชิญเลยค่ะน้ำปลาและน้ำตาลปี๊บค่ะละลายได้เลยค่ะวันนี้ค่ะเรามีเชฟอ้อนะคะมาช่วยนะคะในการทำอาหารด้วยนะคะให้เชฟค่ะสามารถดูเตาได้ดูอะไรได้นะคะทุกท่านค่ะ เต็งเต็งน่ารักมากเต็งตัวเล็กเท่าไข่แดงเค็มเลย
ใส่อะไรดีครับ ใส่อะไรดี ใส่หมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เทน้ำปลาลงไปนะคะ จ้ะ อันนี้เป็น feel น้ำปรุงเป็นน้ำแบบ feel ว่าคล้ายๆกับน้ำปลาหวานอะไรอย่างงี้ที่ว่าตักลงไปแล้วมันจะได้แบบว่ามีรสชาติเป็นแบบรสชาตินำก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยปรุงกันอีกทีหนึ่งเราไม่ได้ใส่หมดนี่นะเวลาทำยำนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัว
โดนไฟได้ไหมมีไฟได้ไหม ไฟแล้ว
เฮ้ยคุณสกายลีลาการทำอาหารของคุณอันนี้เป็นไง
มีลุ้นนะครับ
มีลุ้นว่าจะ
ว่าจะอร่อยนัว
แต่คุณไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าคุณใส่อะไรลงไปปุ๊บ
คือตอนนี้อาจจะยังไม่อร่อยแต่ว่าเดี๋ยวพอใส่อันนึงปุ๊บแล้วเนี่ยจะอร่อยเลย
จะ นั่นก็คือ
อาชิโนโมโตะ
นี่แหละนะคะออกเสียงแบบว่าเป็นธรรมชาติมากๆนะคะละลายไปนะคะก็คือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะละลายกับน้ำปลานะคะ
คุณสกายครับช่วยเทอายิโนโมโตะ1ช้อนชาให้หน่อยครับ
หนึ่งช้อนชานะคะอย่างที่บอกนะคะก็จะช่วยนะคะประสานรสชาติความอร่อยนะคะให้กับ น้ำปรุงของเราได้
อีกนิดนึงขออีกนิดนึงได้ไหมครับ
ช้อนแล้วนะ
เมื่อกี้มันน้อยไปนิดนึงครับ
ผมบอกหนึ่งช้อนชาพอแล้วนะครับคุณนานี้
อีกนิดนึงจริงๆครับ
ไม่ต้องกลัวละ
พอแล้วครับ
อุ้ยมันก็นิดเกินไปปะแก แต่เวลาเขาอ้อนขออะไรเขาน่ารักเนาะขออะไรอีกคะพี่นี้ค่ะขออะไรอีก
หอมแล้วอะ
หอมนะหอมนะเริ่มมีกลิ่นหอม ตรงไหนหอมตรงไหนหอมสกายตรงไหนหอม
ตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้ อ่ะหลังจากเราปรุงน้ำปรุงเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วเติมอายิโนโมโตะลงไป1ช้อนชานะคะเพื่อผสานรสชาติแล้วนะคะก็จะได้เป็นน้ำปรุงออกมานะคะหลังจากนั้นค่ะ ใส่เป็นอะไรครับ
น้ำมะนาวครับ
น้ำมะนาวครับ
น้ำมะนาวครับผม
หมดเลยครับ
เชฟตวงมาให้แล้วเชฟตวงมาให้แล้ว
ขอโทษครับ
เชฟออกแนวเลอะเทอะ
นะคะอ่ะหลังจากนั้นค่ะก็ใช้ทัพพีค่ะโคเรโคเร
โคเลโคเลโคเล
คุณสกายอยากทำไหมครับ
ครับ
ได้ครับ
เมื่อไหร่ที่แบบว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยอยากทำด้วยกันไหมคือเขาอยากให้เราท
เราตักเอง ตักแบบ
ใช้ช้อนนี้ไหม
ได้ครับ
ำหลังจากนั้นนะคะได้น้ำปรุงเสร็จเรียบร้อยอันนี้ใส่อะไรคะคุณนานิ
ใส่หมูยอครับ แล้วเดี๋ยวจะใส่ไข่แดงครับ
ใส่
หมูยอจากจังหวัดอะไรครับวันนี้
ใช้เมี่ยงครับ
หมูยอจากจังหวัดชายเมียงนั่นก็คือ
เชียง
ถ้ามาจากชายเรียงนั่นก็คือ
เชียงราย
โอเค อีกอันหนึ่งไม่พูดดีกว่านะคะ ใส่หมูยอลงไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ไข่แดงเค็มลงไป คุณสกายระหว่างหมูยอค่ะไข่แดงเค็มค่ะแล้วก็ นานิค่ะคุณคิดว่าอะไรอร่อยกว่ากัน
ใครยืนโต๊ะครับ
รู้เลยครับ
นึกถึงคำนานิไว้ลูกค้าครับลูกค้า
ปรุงเลยครับคุณสกาย
อยากใส่ผักแล้วอะครับ
โอเคได้เลยครับก่อน
ได้ครับ
ขั้นต่อไปใส่อะไรจ๊ะ
ผักครับ
โอเคผักครับ
ขออนุญาตโรยนะครับ
อันนี้จะเป็นผักชีฝรั่งนะคะหรือว่าหลายๆท่านก็อาจจะเรียกว่าผักชีใบเลื่อยก็ได้
ไปเรื่อย
ใช่ฮะเพราะว่าลักษณะใบมันเหมือนใบเลื่อยเขาก็เลยว่าเรียกว่าผักชีใบเลื่อย
นี่
จ้ะ
นี่เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เรียกว่า
หอมหัว หัวหอมครับหอมซอยครับ
หอมซอยค่ะหอมแดงนะคะอุ้ยน่ากินมากน่าทานมากคือน้ำลายไหลสุดๆเลยทุกคน
คนเลยครับคุณสกาย
เฮ้ยฝีมือดีนะเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เราพูดกันไปบอกว่าคุณสองคนน่ะเคยทำอาหารร่วมกันไหม
เคยทำอาหารร่วมกันไหมครับคุณสกาย
เคยทำไหมครับ
น่าจะชาติที่แล้ว ทำไมอ่ะ กรีดทำไมอ่ะ
เดี๋ยวยาก
ผิดอะไรอ่ะกรีดทำไมอ่ะ
แก ถ้าเราเคยทำอาหารกันชาติที่แล้วแสดงว่าชาติที่แล้วเราก็เจอกัน ชาตินี้ก็จะมาเจอกันอีก
อันนั้นมันทำบุญร่วมชาติหรือเปล่า อันนี้ทำอาหารไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรมันมีแฮชแท็กใหม่ได้แฮชแท็กทำยำร่วมชาติ
ปิดแล้วครับ
ชาติที่แล้วเราก็เจอกัน แกมันไม่ไหววันหลังเตรียมพิธีกรสำรองด้วยนะคะ คือมันจะบู
เฮ้ย
อ่ะ
ครับ
คุณในมือของคุณนะคะคุณนานี้นะคะ
ครับ
พอชั่นนั้นจะต้องตักเสิร์ฟให้กับผู้โชคดีค่ะจะมี3 ผู้โชคดีนะคะในวันนี้นะคะที่จะได้ชิมรสชาตินะคะของยำไข่แดงเค็มนะคะของสกายนานิในวันนี้นะคะ
ว้าว ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นฝีมือครั้งแรกหลังจากไม่ได้ทำมาเกือบ5 ปี
ถูกต้อง5 ปีเลยเหรอ
เราเล่น
สกาย5 ปีเลยเหรอลูก
ปีเดียวปีเดียว
แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้ทำอาหารร่วมกันเพราะว่าครั้งล่าสุดที่ทำอาหารร่วมกันคือ
ทีอย่างนี้ความจำดีกันเลยนะ
มันพูดออกมาได้ยังไงว่ามันเจอกันชาติที่แล้ววะ นานี้ชาติที่แล้วเจอสกายไหม
ถ้าทุกคนขนาดนี้ผมต้องเจอแล้วแหละ
แล้วเราถามว่าชาติที่แล้วสกายหล่อไหม นะคะอีกหนึ่งพอชั่นค่ะอาจจะใส่จานได้เลยนะคะ
เอาจัด คุณสกายจัดมาเลย
คุณกายแถมหน่อยคุณนี่แถมหน่อยในแก้วใบนั้นแถมหน่อย หน้าตาน่าทานมากน่าทานจริง
ให้ไข่แดงแค่3 ครึ่งพอคอเลสเตอรอล
<laughs> นะคะแต่ว่าเรื่องรสชาติค่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะอร่อยแน่นอนเพราะว่าเราใส่อะไรจ้านานี้
อายิโนโมโตะครับ
ค่ะเขาจะช่วยอะไรลูกจ๋า
ช่วยประสานความอร่อยครับ แค่1ช้อนชาเท่านั้นนะครับ อร่อยกันทั้งบ้านเลย
เข้าใจไหมคะอย่าเก็บความอร่อยไว้คนเดียวอย่างที่บอกไปว่าต้องมีติดบ้านเลยอร่อยกัน
ทั้งบ้านเลยครับ
โอเค นะคะโอเคหน้าตาน่าทานมากอาจจัดใส่จานนะคะเสร็จเรียบร้อยสามารถวางไว้ทางด้านนี้ได้เลยนะคะคุณคะแต่ว่ายำนะคะเมื่อวานเนี่ยเขามีชื่อกันไปสำหรับคุณเตคุณนิวเนี่ยเขามีชื่อกันไปยำของเขานะคะยำทะเลฮาเฮฮูลาฮูลา
โอ้
นั่นเป็นชื่อของเขาวันนี้ยำไข่แดงเค็มยำหมูยอไข่แดงเค็มของสกายนานิจะธรรมดาไม่ได้
ครับ
มันจะต้องมีชื่อซะหน่อยตั้งชื่อซะหน่อยดีกว่ายำของคุณในวันนี้ค่ะ
ยำอะไรครับคุณสกาย
ยำชาติที่แล้วอร่อยชาตินี้
และนี่คือยำชาติที่แล้วอร่อยชาตินี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ นะคะอ่ะอย่างที่บอกไปนะคะจะมีผู้โชคดีนะคะทั้ง3ท่านค่ะที่ได้ชิมนะคะยำชาติที่แล้วอร่อยชาตินี้นะคะของสกายนานินะคะที่ประสานรสชาติความ